โอม ภริตวานเมตังสเมตาพัทันตาอวิกิตะจิตตาภริตังพนันตุสักเคกาเมจารูเปคิริสิขรตเตจันตาริเควิมาเนทีเประเคจะคาเมตรุณคเนเกหะวัตถุมิเคเตภุมมาจยันตุเทวาจรตรวิสเมยคาคันธพนาคาติสันตาสันติเกยมุนิรวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมสวนากาโรยัมปทันตาธัมมสวนากาโรยัมปทันตาธัมมสวนากาโลอะยัมปทันตา โอมสิโรเมพระภูมิชยมังคลังนมะเทวะนามามิหังโอมสิโลเมพระภูมิชยมังคลังนมะเทวะนามามิหังโอมสิโลเมพระภูมิชยมังคลังนมะเทวะนามามิหังโอมสิโลเมพระภูมิชยมังคลังนมะเทวะนามามิหังโอมสิโลเมพระภูมิชยมังคลังนมะเทวะนามามิหัง โอมสิโลเมพระภูมิชยมังคลังนมะเทวะนามามิหังโอมสิโลเมพระภูมิชยมังคลังนมะเทวะนามามิหังโอม โอมอิติสุกโตรังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีคงคาภุมมะเทวะขมามิหัง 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 โอมอิติสุกโตรังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีคงคาภุมมะเทวะขมามิหังโอม เราลูกหลานขอนอบน้อมคารวะสักการะบูชา <coughs> บูชาเทวดา เทวดาผู้ปฏิบัติหน้าที่เหล่าเสนาทั้งหลายและพระภูมิชยมงคล เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าดอยเจ้าไร่เจ้านาเจ้าธาตุทั้งสี่เจ้าที่ทุกๆท่านบัดนี้เราลูกหลาน ขอน้อมถวายอาหารข้าวหวานเครื่องดื่มและเครื่องสักการะบูชาทั้งหลายเหล่านี้แด่ท่านเจ้าที่ขอท่านเจ้าที่โปรดเมตตารับและโปรดประทานพรให้เราลูกหลานแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นสิริมงคลอยู่ดีสันติสุขสาธุ สาธุสาธุสาธุ อ๋อ อ๋อเขาอ่าไปเข็นไข่ เดี๋ยวมาละนี่เนาะถือว่าเนี่ยสาธุ
ทุกคนหน้าบ้านก็ โอยเข้าทิพย์ค่ะ ไปหน้าบ้าน
อืมสละ อ๋อลาวิพลเนาะบัดนี้ลาวิพลมาเป็นเจ้าภาพ ตาลข้าวสารเนาะอาจารย์ก็จะประกอบพิธีแล้วก็ร่วมกันอนุโมทนากับอาจารย์เนอะ ลูกขอนอบน้อมคารวะสักการะบูชาพระมหาโพธิสัตว์กสิคันติจังอ้วงผู้มีพระมหาปณิธานหากตราบใดสนรกยังไม่ว่างเปล่าตราบนั้นจะไม่ขอบรรลุพุทธภูมิพระหัตถ์ขวาถือคาถาเปิดประตูนรกพระหัตถ์ซ้ายถือแก้วจินดามณีประทานแสงสว่างท่ามกลางความมืดบัดนี้ศิษย์ขอบารมีพระมหาโพธิสัตว์โปรดเมตตาประกอบพิธีกรรมเสกข้าวทิพย์น้ำทิพย์ให้แก่ศิษย์เพื่อโปรยให้แก่ผีสัมภเวสีต่างๆที่ไม่สามารถกินอาหารได้ตามปกติบาปหนาที่ต้องอาญาเพื่อดับความหิวโหยกระหายและดับแห่งพิษภัยนรกกับภูมิสาธุ หงเฉียนำโมตีจังองพอสักซีจุงกิ้วโคกิ้วหลังเทียวโตจิงแซทุกลีโกให้ใจอิงก้วยอูเตาเต็กกงเต็กบ่อเหลียงเจ้าฮกเทนแซโอมนำโมตีจังองพอสักหงเฉียนำโมตีจังองพอสักซีจุงกิ้วโคกิ้วหลังเทียวโตจิงแซทุกลีโกให้ใจอิงก้วยอูเตาเต็กกงเต็กบ่อเหลียงเจ้าฮกเทนแซโอมนำโมตีจังองพอสักหงเฉียนำโมตีจังองพอสักซีจุงกิ้วโคกิ้วหลังเทียวโตจิงแซทุกลีโกให้ใจอิงก้วยอูเตาเต็กกงเต็กบ่อเหลียงเจ้าฮกเทนแซโอมนำโมตีจังองพอสักโอมกสิติคันพระโพธิสัตวยนมัสมันตะพุทธนังหาหาหาสุตนุสวาหาโอมกสิติคันพระโพธิสัตวยนมัสมันตะพุทธนังหาหาหาสุตนุสวาหาโอมกสิติคันพระโพธิสัตวยนมัสมันตะพุทธนังหาหาหาสุตนุสวาหาโอม นะโมตีจงองค์พอสักนะโมตีจงองค์พอสักนะโมตีจงองค์พอสักสาธุ
ไปเลยกัน
อืมได้ นะโมตีจังองค์พอสัก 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 นะโมตีจังองค์พอสักนะโมตีจังองค์พอสักนะโมตีจังองค์พอสัก นะโมตีจังองค์พอสัก นะโมตีจังองค์พอสัก นะโมตีจังองค์พอสัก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  นะโมตีจังองค์พอสัก อ๋อขอเชิญผีสัมภเวสีต่างๆเนาะพูดผีปีเสผู้ผีปีศาจอสุรกายมารับอาหารข้าวทิพย์น้ำทิพย์จากพระโพธิสัตว์ตีจังอ้วงเนอสาธุ ผีที่อยู่ตามท้องฟ้าอากาศ ผีที่อยู่ตามพื้นดิน ผีที่อยู่ตามทิศทั้งสี่ ทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ผีที่อยู่ตามขุนเขายอดดอยต่างๆ ผีที่อยู่ตามน้ำใต้บาดาล สาธุ ฮือครบสมบูรณ์เนอร์ เจ้ากรรมนายเวรของลูก เจ้ากรรมนายเวรของพระอนงกันใจ เจ้ากรรมนายเวรสายกรรมราคะ เจ้ากรรมนายเวรสายบกพร่องต่อหน้าที่ได้ส่งสังฆทาน สาธุเจ้ากรรมนายเวรของตระกูลกันใจสาธุ
เชิญทุกคนข้างในเลยเจ้า
รับน้ำทิพย์จากพระโพธิสัตว์ตีจังองเนอร์เพื่อดับความหิวโหยกระหายและดับแห่งพิษภัยนรกภูมิสาธุ